เราจะเล่นเกมอะไรใน Roblox ดีเนี่ย เราจะเล่นเกมอะไร ก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าเราจะเล่นเกมอะไร ก็ยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย ซุปเปอร์ลีกฟุตบอลดอ โอสีหรือใต้จำลองเขาวงกต เราจะเล่นเกมอะไรดีเนี่ย เราจะเล่นเกมอะไร ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเราจะเล่นเกมอะไร ไร ไรดี ไม่เข้าใจเลยว่าจะเล่นเกมอะไร จะเล่นยังไง อะไร เราเล่นนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม คลิปนี้จะสั้นมากๆ เพราะว่าผมลงคลิปเล่นๆ เฉยๆ เท่านั้น เกมนี้ยังไงล่ะ ฟินิกซ์ลีก แค่จะมาโชว์กล้ามแค่นั้นพอ ใช่ ผมจะมาโชว์กล้าม อี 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 แค่จะมา อยากมาโชว์กล้าม อี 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 ไม่มีอะไรทำ ก็ต้องทำอย่างนี้ เกมจิมลีกนั่นเป็นเกมที่ดี เราจะสามารถโชว์กล้ามของเรา เรามีกล้ามที่ดีและยากเกินไป เรามันอัปเดตใหม่ เอ๊ะ เอ๊ะ แฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ ยังเคารพกฎน้อมบาตี พูดอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมกำลังพูดอะไร หรือผมกำลังจะกลายเป็นคนบ้ากันแน่นะครับ วันนี้แค่มาร้องเพลง อาจบะเออ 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 เออ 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 อาจบะเออ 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 เน็ตกูช้าเป็นอะไรก็ไม่รู้ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเน็ต ฮะ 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 แค่จะมาทำอะไรก็ไม่รู้ นี่เป็นแค่เพียงคลิปการโชว์กล้ามในเกมจิมลีกเท่านั้น เกมโชว์กล้ามในเกมจิมลีกเท่านั้นอีก นี่คือการโชว์กล้าม นี่คือการโชว์กล้าม เอ๊ะ นี่คือการโชว์กล้าม นี่คือการโชว์กล้าม โชว์กล้ามในเกมจิมลีก โชว์กล้ามในจิมลีก โชว์กล้ามในเกมจิมลีก โชว์กล้ามในเกมจิมลีก เกมนี้เราจะต้องโชว์กล้ามกันเกมจิมลีก ใครจะโชว์ได้ ไม่รู้ว่าใครจะโชว์อะไร เพราะนี่คือการโชว์กล้ามในเกมจิมลีก เราจะมาโชว์กล้ามกันนะครับ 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 โชว์กล้าม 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 เราจะมาโชว์กล้ามกันในเกมจิมลีกกันเลย โชว์กล้าม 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 เราจะมาโชว์กล้ามกันในเกมจิมลีกกันนะครับ วันนี้เราอยู่ในโลกโน้มถ่วง และเรานี้อยู่ในแรงโน้มถ่วง อบัตคำ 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 วันนี้เราจะมาโชว์กล้ามกันนะครับ วันนี้เราจะมาโชว์กล้ามกันนะครับ โชว์กล้าม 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 ไม่บอก เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกโค้ดในเกมจิมลีกกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษ ขอกราบลา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ